ไหนวีทวีทเห
เฮ้ย
ปิดไฟฉายก่อน
รอไหนวีทไหนวีท
ปิดปิดตรงนี้มันอยู่มันอยู่ข้างในเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไหนวะไหนวะวีท
ข้างในอยู่นี่นี่
เฮ้ยวีทวีทมาดิวี
อยู่ใน อย่าไปหานี่
ทวีท
ไหนเนี่ย ตามแล้วแกไม่ใช่ทางนี้
วีทเหรอฮะวีทเหรอจ๊อบมานี่หน่อย
เอ้ยจะตามเลยวิทย์จริงเลยวิทย์
เขาเป็นพวกบ้าวีทเว้ย
ฆ่าแล้ว
โอเค
Thanks.
จะเลยเลยมึงขอเติมเลือดก่อน
Thanks a lot.
ไหนวะไหนไหนวีทไหนวีทไหนวีท
แล้วพี่ไปใช้ไงอ่ะ
อยู่ไหนวะแกปิดไฟฉายก่อนปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันกรี๊ดไหนวะ
ปิดไฟฉายไงอ่ะ
อุ้ยวีทสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยครับไอวิทย์บ้าครับไอควาย
ไหนอะวีทวีทช่วยเอ้ยเอ้ ยวีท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 
ไอเจริญพรไอวิทย์ครับไอวิทย์
โอ้โหเต็มเลย
เอ้ยเอ้ยจ๊อบ
บอกเอ้ยบัมโอ้ยเมื่อกี้ขาวไปเลยอะ
เฮ้ยโอ้
ต้นกล้ามันตายแล้ว
วีทวีทช่วยด้วยวีทวีท วีทช่วยกันด้วยวีทใส่กางเกงในวีท วีทข้างวีทเฮ้ยเฮ้ยเขาโดนผีลุมกระทืบจ๊อบมาช่วยหน่อยดิ
อ่ะ
ไอ้เจ้าช่วยดิจะปิดประตูทาง
เขาโดนผีลุมกระทืบแม่งได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เย้
ฮะ
เขายิงวีท ยิงวีทที่หนึ่ง วีทวีทวีทดูวีทวีทอยู่นั่นวีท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 เด้อวีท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 
เฮ้ยวิทย์
นี่ฝีมือ
วีทวีทโคตรน่ากลัว
ไปช่วย
เออ
เออหลอนเจอวิทย์ วิทย์เป็นผีที่หลอนที่สุดในเกมเนี้ย
แต่ของเขานี่แอนออม
เอ้ยปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มปั๊มปั๊มเออ
นะ
จริงทำไม
เอา
ต้นกล้า
Guys, I'm really torn up.
เหี้ยเละเลยอะยิงทีเดียว
หาเราเรามียา
ไม่เป็นไรเว้ยเขาเขาก็มียา
Cover me.
เขาไม่มี
เอาบอกปอซวย
ไอ้ปอ บอกปอ บอกปอตัว
เนี่ย ดูดิยิงทีเดียวเละเลย
วิทย์วิทย์วิทย์แถวนี้เป็น
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเขาได้ยินเสียงวีดไหนวีดวะปิดไฟฉายก่อนปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยววีดมา
คนไฟฉายเดี๋ยวปิดไฟฉายก่อน
เฮ้ยปิดไฟฉายด้วยไหนวีดวะวีดวีด
เฮ้ยเขาเจอที่
ทางนี้
เฮ้ยระเบิดล่อผีระเบิดล่อผี
เปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนห้ามยิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอปลาปลาใส่วิทย์นะ
วีดอยู่ไหนวะเฮ้ยปอกงยากงยา
ไหนอะเขาจะตายแล้ว
เฮ้ยมีกล่องยาอีกอันนึงโอเคดูเรียบร้อย
ชอบ เลือดเขาหน่อย
อ่าปอมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวรักษาให้
ไม่ต้อง
ปอมานี่
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งรักษาเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอวิทย์เดี๋ยวปอซวยนะอย่าลืม
This will only take a second.
ก็เนี่ยเขารักษาปออยู่เนี่ย
ตอนนี้เราเก็บยาไว้ก่อนต้องเตรียมยา
โอเคโอเคปอตอนนี้บอกปอฟิตแล้วฟิตแล้ว แล้ววีทอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตามมาเร็วเงียบเงียบเงียบปิดไฟฉาย
นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วนั่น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 ตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยกูกู
เพื่อน
ยังกู วีทสวัสดีครับวีทสวัสดีครับวีทวีทตื่นวีทตื่นช่วยด้วยวีทตื่นวีทตื่นโอ้ย Boomer ด้วย Boomer วีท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 เหรอนะวีทใส่กางเกงในวีทใส่กางเกงใน
เฮ้ย
I'm fine.
โอ้ยเนี่ยวิทย์วิทย์วิทย์
ไหนวีทไหนวีทไหนไหนวีทวะ
อยู่ตรงนั้นอะ
วีทเฮ้ยคุณวีทครับสวัสดีครับคุณวีทเอ่อ
มองมองจากตรงนี้หันหน้าไป
ทำไมถึงร้องไห้ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับแล้วทำไมมองผมอย่างนั้นครับคุณวีทวีทเอ้า วิท
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
วิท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 ตาย
นี่ไม่ตายสักคนเลย
นี่
เป็นไงฆ่าวิบแบบไม่ตายสักคนอ่ะ
อ๋อมันมันมันต้องไอ้นี่ครับมันต้องเข้าไปถนอมกับวิทช้าๆเป็นคนเป็นเขา
เออพอพอค่อยๆเข้าไปแล้วก็ยิงเลยอ่ะแล้วมันจะแล้วมันจะนี่
คุณวีครับคุณวีเป็นอะไรไหมครับเอ้ย Boomer Boomer อุ้ย